สวัสดีครับผมวันนี้พี่บิ๊กมาแจกสูตรไอติมถั่วเขียวนะครับผมสูตรนี้ไม่ผิดหวังครับก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆไปด้วยนะครับ ถั่วเขียวที่ใช้วันนี้นะครับให้เพื่อนๆแช่น้ำไว้ก่อนประมาณ สามถึงห้า ชั่วโมงนะครับผมก่อนที่จะนำมาต้มนะครับวันนี้ใช้ ห้าสิบ กรัมครับ หลังจากนั้นก็นำถั่วเขียวของเรามาต้มได้เลยครับ น้ำที่ใช้ในการต้มนะครับใช้น้ำเปล่า หกร้อย มิลลิลิตรครับผม จากนั้นก็นำฝาหม้อมาปิดไว้เลยเราจะต้มถั่วเขียวด้วยไฟแรงนะครับ วิธีสังเกตว่าถั่วเขียวของเราสุกหรือยังนะครับให้เพื่อนๆตักขึ้นมาแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเม็ดถั่วเขียวเป็นแตกๆแบบนี้นะครับแสดงว่าสุกแล้วครับผมหรือใครจะลองนำมาชิมก็ได้นะครับว่าเม็ดถั่วเขียวเปื่อยหรือยังนะครับถ้าเปื่อยแล้วก็แสดงว่าสุกได้แล้วล่ะครับ หลังจากนั้นก็นำถั่วเขียวมากรองสักหนึ่งรอบนะครับเพื่อที่จะแยกน้ำกับแยกตัวของถั่วเขียวออกนะครับ ต่อมาเราก็จะมาทำในส่วนของตัวเนื้อไอติมกันนะครับใส่แป้งข้าวโพดลงไปสองช้อนโต๊ะครับแป้งข้าวโพดจะช่วยทำให้เนื้อไอติมถั่วเขียวของเราไม่แข็งโป๊กจนเกินไปนะครับ ตามด้วยหัวกะทิครับห้าร้อยมิลลิลิตร หลังจากนั้นก็คนให้แป้งข้าวโพดของเราละลายดีเลยนะครับ จากนั้นก็ใส่นมข้นจืดหนึ่งร้อยมิลลิลิตรเพื่อเพิ่มความมันครับเคล็ดลับในการทำให้อร่อยนะครับใส่น้ำจากการต้มถั่วเขียวลงไปด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรครับจากนั้นก็ให้นำส่วนผสมของเรามาต้มด้วยไฟกลางนะครับต้มต่อไปจนส่วนผสมของเราเดือดเลยครับเพื่อนๆต้องหมั่นคนถ้าเกิดว่าไม่คนจะทำให้แป้งข้าวโพดติดก้นกระทะแล้วก็ไหม้ได้ครับผม เมื่อส่วนผสมของเราเดือดแล้วนะครับก็ปิดเตาลงได้เลย หลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายขาวครับ หกถึงเจ็ด ช้อนโต๊ะวันนี้พี่บิ๊กใส่หกช้อนโต๊ะนะครับเกลือ หนึ่งส่วนแปด ช้อนชาครับ ตามด้วยนมข้นหวานนะครับเพื่อเพิ่มความหวานที่กลมกล่อมนะครับยี่สิบมิลลิลิตร พี่บิ๊กขอใส่สีผสมอาหารสีเขียวลงไปด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับผมหลังจากนั้นก็คนให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดีเลยครับ จากนั้นก็นำส่วนผสมของเรามากรองสักหนึ่งรอบนะครับเมื่อกรองเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะพักส่วนผสมของเราไว้ให้อุ่นตัวให้เย็นตัวก่อนที่จะนำไปเทใส่พิมพ์นะครับ หลังจากนั้นก็นำถั่วเขียวที่เราต้มไว้ครับใส่ลงไปในพิมพ์ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นครับก็ใส่ส่วนผสมของเราเทลงไปให้ครบทุกช่องเลยครับผมวันนี้จะได้ทั้งหมดแปดช่องนะครับเมื่อเทลงไปแล้วนะครับเราก็จะคนสักเล็กน้อยเพื่อให้ส่วนผสมของเราตกลงไปข้างล่างได้อย่างเต็มที่นะครับ หลังจากนั้นก็นำฝามาปิดได้เลยครับตามด้วยไม้ไอติมเสียบลงไปเลยครับ ทีนี้ก็นำเข้าแช่ช่องฟรีซนะครับ ในการแช่ช่องฟรีซให้แช่เป็นเวลาประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความเย็นของตู้เย็นแต่ละเครื่องด้วย หรือใครจะแช่หนึ่งคืนก็ได้ครับผม เมื่อเวลาผ่านไปก็นำพิมพ์ไอติมออกมาจากช่องฟรีซได้เลยครับ เปิดฝาออกครับ ทำการดึงดึงบิดบิดนะครับ เพื่อให้พิมพ์ไอติมแยกออกจากแท่งไอติมนะครับ หรือว่าใครจะนำไปผ่านน้ำสักแป๊บหนึ่งก็ได้นะครับผม ต่อมาก็นำไอติมถั่วเขียวของเราออกมาได้เลยนะครับ จัดใส่จานได้เลยครับผม เดี๋ยวเรามาลองกินด้วยกันนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ อืม รสชาตินะครับ หอมกะทิ หอมถั่วเขียวนะครับ เวลาที่เราเคี้ยวถั่วเขียวเข้าไปด้วยนะครับ เข้ากันสุดๆเลยนะครับ พี่บิ๊กการันตีสูตรนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เพื่อนๆก็ลองนำสูตรนี้ไปทำตามได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าชื่นชอบคลิปแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่บิ๊กด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้พี่บิ๊กไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับผม